สวัสดีค่ะทุกคน เรามาอยู่ตรงที่ต้นพริกของเรานะคะ อยู่ในบ้านทำอะไรบ้าง ก็ปลูกผักไปเรื่อยๆค่ะ มีหลายอย่างนะคะ วันนี้ จะโชว์ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้าง อุ้ยดูสินะ ดูสินะคะ เพื่อนๆจ๋าดู นั่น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 มันขึ้นหลังเราเลยเนี่ย สองตัวขึ้นหลัง โอ๊ยตายแล้ว ใครมาที่หลังเพื่อน เราก็ปลูกพริกขี้หนูสวนไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า กำลังออกดอกเลยค่ะ ทำไมมันมีต้นเล็กต้นใหญ่ เพราะว่า ต้นมันมาตอนมันมามันไม่เสมอกันนะคะ ต้นใหญ่มันก็จะใหญ่ กำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นดอกมันไหมคะ ก็จะมีหลายต้นหน่อยนะคะ มี เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หลุม นี่กำลังออกดอกค่ะ เนี่ย แต่อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อาจจะไม่ติดก็ได้ เพื่อนๆดูหมาลุยสวนของเรานะคะน่ะ ไม่ค่อยซนค่ะ หมาน่ารักมาก ไม่ซนเลยนะคะ ดูลำต้นกล้วยของเรานะคะ เพื่อนๆ แตกหมดแล้วค่ะ ขนาดรดน้ำนะคะนี่เพราะว่ามันร้อนมาก อืม คนนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่น้องเล็ก อันนั้นพี่บิ๊กนะคะ ไหนพี่สมปุ้ยไปไหน พี่สมปุ้ยออกไปแล้วนี่ ไป เราไปชมที่อื่นกัน เราไม่ได้โชว์ต้นมะเขือเทศเราสักทีนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศไข่เต่า เพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะ จะถ่ายจะถ่ายลืมถ่ายให้เพื่อนๆชมว่า เราก็มีมะเขือเทศเป็นของตัวเองนะคะ นี่ค่ะ ออกลูก ดกพอสมควรค่ะ เราก็เด็ดไปกินแล้วหลายพวงแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกลืมถ่าย ลืมอยู่เรื่อย วันนี้เดินมา ถ่ายผักหวาน เขาสุกพอดีก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆชม นะคะเนี่ยเริ่มกลุ่นกลุ่นสี ออกชมพูกุ่นกุ่นแดงก็มีแล้วนะคะ มะเขือเทศไข่เต่ากับไข่เต่า คุณประโยชน์ก็ล้นเหลืออย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ เราก็มีมะเขือเทศเป็นของตัวเอง วันนี้เรามาเก็บมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศไข่เต่า งามงาม ไว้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 เดี๋ยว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 ย้ายสำนักงานนี่เอา งามๆเลยค่ะ แดงน่ากินจังเลย อุ้ยดูลูกเขางาม อากาศมันร้อนค่ะเพื่อนๆ ก็เลย สุกเร็วมาก งามจริงๆมะเขือเทศ มีอีกไหม เอาแต่ลูกแดง เน่านี่ อืม นี่ค่ะ เต็มกระจาดเลย มะเขือเทศ กาแฟของเราออกดอกแล้วค่ะ กาแฟนี่นำเข้าจากประเทศสวิตเลยนะคะ ซื้อที่ห้างค่ะ ซื้อที่ห้างแล้วก็ นำมาปลูกที่บ้านของเรา ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกหลายครั้งแล้วก็ออกผลได้นะคะเพื่อนๆจ๋า กาแฟค่ะกาแฟ ก็มาถึงของไทยนะคะ กล้วยไม้ พันธุ์เอื้องผึ้งนะคะ เอื้องผึ้งก็ออกดอกประจำทุกปี นี่ยังออกไม่หมดนะคะกำลังตุ่มๆก็มี ถ้าออกหมดเต็ม เต็มกระถางเนี่ยค่ะ เต็มที่ห้อยเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะ เอื้องผึ้ง แต่อากาศร้อนมากนะคะทำให้ ดอกไม้ใบไม้ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าที่ควรนะคะ ฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ค่อยตกเลย รอฝน แต่ดอกไม้ก็ นำความสวยงามความสดชื่นมาให้พวกพวกเรา นะคะ เห็นดอกไม้แล้วมีความสุขมาก เอื้องผึ้งค่ะ ตอนนี้หน้าแล้งเอื้องผึ้ง สวยมากนะคะ มาชมมะม่วงกันค่ะ เพื่อนๆมาชมนะคะ แก้วขมิ้น ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุก ให้เพื่อนๆชมความดกของมันก่อนนะคะ แดดร้อนฝนไม่มีนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝนยังไม่มา ฝนยังไม่มา รอน้ำฝน ได้แต่รอรอรอ โชคดีที่มะม่วงติดให้นะคะ ลูกใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะอีกกิ่งนึง นี่ลุงตุงนางเลยค่ะ ขอบคุณมะม่วงนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดให้ โอ้ย คิดว่าจะไม่ติดซะแล้วปีนี้ มันแล้งจริงๆเพื่อนๆจ๋า ฝนก็ไม่ตก ฝนไม่ตกเลย มืดๆมาอย่างเดียว เนี่ย เราก็ขอบคุณมะม่วงที่ติดให้เรานะคะ ถ่ายให้ดู เรามีอยู่ต้นเดียวค่ะ แก้วขมิ้นมีต้นเดียว ท้ายสุดนี้ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ